ครับสำหรับวันนี้ก็มาดูเครื่องปั่นไฟอีกอย่างหนึ่งนะครับหลังจากที่ได้รีวิวในเรื่องของการติดตั้งแอร์ไปนะครับพร้อมแบตเตอรี่วันนี้เรามาดูในเรื่องของการติดตั้งเครื่องปั่นไฟ นะครับตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหญ่กว่าเดิมนะครับเป็นตัว 3,000 วัตต์จุได้ 7 ลิตร นะครับปกติแล้วได้อยู่ประมาณ 5 ลิตรนะครับคันนี้ตัวนี้นะครับขยายความจุนะครับขยาย เรื่องของขนาดอีกนิดนึงนะครับเพื่อให้ รองรับกับการใช้งานนะครับก็มีความสวยงามคงทนนะครับสำหรับเครื่องปั่นไฟรุ่นนี้นะครับยอมรับว่าผมทำเรื่องนี้มาอยู่ที่ 4-5 ปีในการติดตั้งเครื่องปั่นไฟ นะครับก็ยังไม่มีลูกค้าที่จะมาสั่งอะไหล่หรือว่ามาให้ผมช่วยดูแลในเรื่องของ ข้อเสียนะครับคือการ มีข้อเสียเกี่ยวกับเรื่องของ เครื่องปั่นไฟรุ่นนี้นะครับก็ถือว่ามีความคงทน ใช้งานได้อย่างยาวนานนะครับเป็นระบบอัจฉริยะก็คือสามารถที่จะทำงานเองดับเองเร่งเองเบาเองโดยอัตโนมัติ มีโหมดสัมผัสด้วยการใช้รีโมทนะครับควบคุมด้วยระยะไกลนะครับก็ถือว่า เรานั่งอยู่หน้ารถนะครับเราไม่ต้องลงจากรถสามารถที่จะกดรีโมทให้เครื่องสตาร์ทให้เครื่องเร่งให้เครื่องดับได้เลย นะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็เป็นที่นิยมนะครับสำหรับในรถบรรทุกหรือว่ารถบ้านนะครับสนใจถ้าหากว่าต้องการสั่งซื้อนะครับหรือว่า ในเรื่องของการติดตั้ง ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับในราคา 12,000 บาทพร้อมติดตั้งให้ฟรีนะครับแต่ถ้ามาสั่งซื้อก็เช่นเดียวกันก็ 12,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้เรามีโปรโมชั่นในเรื่องของการติดตั้งสำหรับแอร์ตัวนี้ก็เป็นแอร์รุ่นเก่า นะครับมาอัพในเรื่องของการจอดนอนให้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับด้วย เครื่องปั่นไฟต่อจากนี้หรือหลังจากนี้ต่อไปนะครับในเรื่องของการจอดนอนหรือว่าเราไปขึ้นของลงของเป็นเวลาหลายๆวันนะครับ3วัน4วัน5วันหรืออาทิตย์หรือเป็นเดือนก็ไม่มีปัญหาใดๆเพราะว่าเรามีเครื่องปั่นไฟเพื่อทดแทนพลังงานนะครับสามารถที่จะใช้ช่วงเวลาที่แบตเตอรี่เราหมดนะครับเช็คระดับจากแบตเตอรี่ต่ำกว่า 23.7 เมื่อไหร่ตามระบบของเครื่องตัวนี้ก็จะสตาร์ทขึ้นเองโดยอัตโนมัตินะครับทำงานเองทั้งหมดนะครับ ถือว่าเป็นการทำงานที่สมบูรณ์แบบรวมถึงในเรื่องของการใช้งานก็มีความสุขกับการที่เราอยู่บนรถอย่างมากๆนะครับหรือไม่ก็ในช่วงที่เราเดินทางไดชาร์จของรถมีปัญหาเครื่องตัวนี้จะติดทำงานเองแทนไดชาร์จของรถเราได้เราจะถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างสวัสดิภาพนะครับสนใจเรื่องการติดตั้งสนใจเรื่องแอร์ไฟฟ้าสนใจเรื่องเครื่องปั่นไฟหรือแบตเตอรี่ลิเธียมก็โทรหาผมปรึกษาก่อนการติดตั้งได้ 0658745459 Euro2004 ขอบคุณครับ